ครับ War Robot ครับผม จะมาป่วนคนกันนะครับ อืมป่วนคนยังไงก็ลองดูครับผม ขอเน้นๆนะครับ มาป่วนผู้อื่นมั่งนะ แกล้งผู้อื่น นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ โอเค มา ครับ โอ้โหไปกันไม่รอเลยครับผม เอ้ยเบรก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  เอออะไร อ้าว แหม ได้นะ แป๊บหนึ่ง โอเค โอ้คุณพระช่วยอัลติเมทครับผม เออ <coughs> ก็อย่าให้ตัวถ่ายหลุดครับผม ถ้าตัวถ่ายหลุดนี่ผมลำบากนะ โอ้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 ใจเย็นครับพี่ใจเย็น สมน้ำหน้า ไหนวะ อ๋อสามโจสามโจ ลองหนเจ ทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าลองเออ อุ้ยกระตุกครับผม โอเค ดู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  นี่แหละเขาเรียกว่ากระหายเลือดแล้วผม เป็นไงล่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ หน้า เอ๊เด็กย่าน เย้ เฮ้ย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 เอาดิเอาดิเอาดิ ไป โลเซ โอ้โห เดี๋ยวเจอหมัดต่อหมัดแล้วผมหนีก่อนแล้วผม เดี๋ยว จะหนีไปทำไม โอเคครับ เอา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  ใจเย็นพี่หาเรื่องผิดคนแล้วไปดีกว่า ไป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  ไปแล้ว โอ้โหกระตุกครับผม อ่า โอ้ท่าน เดี๋ยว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 มันกระตุกไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่เนาะ ผมนี่หลบก่อนเลยครับผม ผมจะสู้กับมันได้ยังไง ตัวผมก็กากอยู่เนาะ เฮ้ย ต้องมีช่องโหว่ จะตีล่องหนได้ เออสวัสดีครับพี่อ้าว อาร์ ไอ พี ฮะ เออมาแล้ว เกือบไปแล้ว เออสวัสดีครับ กระตุก ผมก็ไม่รู้ว่ากระตุกมันเป็นเพราะอะไรครับผม ไอ้ยาสามขาครับผม อ๋ออ๋ออ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมหากระบะ โอ้โหกระตุกว่ะ วันนี้ผมก็เล่นอยู่มันมันกระตุกครับผม ผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร โอ้โหแดงเถือกครับผม แพ้แน่เลยนะครับ อ่าใจเย็นพี่ใจเย็น เอาลูกบอลลอยได้ <laughs> ลูกบอลลอยได้เอาเอาเอา <laughs> ตายแล้ว <laughs> โถ่เอ้ย ตายตายตาย เอาละครับยกที่สองคือคลิปนี้นะครับ ก็ มากันต่อเลยครับผม โอ้โห ไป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  เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ยังไม่มีหมัดเลย เดี๋ยวนะทำไมมันมันชอบกระตุกวะ ผมเริ่มสงสัยแล้ว ว่าไหม สวัสดีครับพี่ ตายอยู่ข้างล่างไม่สนนะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเหยียกระตุกดิ โอ้โอ้เสียงครับเสียง สวัสดีครับพี่ ผมนี่เงิบเลยครับผมโอเคได้แล้ว ไม่รู้ครับเป็นของใครนะครับไม่รู้ไม่สนครับผม อย่าให้เกิดตรงนี้เลยนะพวกนี้ อะไรวะ เออสวัสดีครับ ไม่สนครับผมไปละ <laughs> ไม่สนครับผมผมไปดีกว่าครับผม โอเค ก็ได้ เสาหนึ่งครับผม โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น่าสนใจ เฮ้ยไอ้นี่ก็ยิงจังเลย เอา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 มาได้ไงไปให้พ้นเลยเออ เร็ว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 ได้แล้วโอเค อะไรเพ่ โอ้โหจะฆ่าผมเลยเฮ้ย เฮ้ยหมัดต่ออากาศ <laughs> นี่ใครได้ ไปแล้ว เจริญพรนะ เฮ้ยไอ้นี่ก็ยิงจังเลย เฮ้ย เฮ้ยถึงเงินน้อง ครับ ยึดครับผม ข้างในด้วยนะ ทางเราก็จุดอ่อนข้างในครับผม ไป ดูดเลือด ไหน ไงล่ะ เรียบร้อย ไปพี่ติดไปละ โอ้ไอ้นี่ก็ลูกรัวลูกซองจังเลย ดีกว่า เฮ้ยใครวะน่ะ เอาเอาเอากระโดดได้ด้วยโอเคไปละ โอ้ยอย่ากระตุกดิ โอ้โหหมีครับผม โอเคเฮ้ยตรงนู้นกว้าง ไม่รู้ว่าใครเป็นของใครครับผม ยึดหมดแหละ เสร็จครับ นิวตัน ไม่รู้ว่าจุดอ่อนหรือเปล่าโอ้ โอ้โห เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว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 อย่าอย่าให้มันมาตรงนี้ เร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว เร็วสิเร็ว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  ตายมาช่วยเอาเอาหนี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 อย่างเดียวพอแล้วครับผมไม่ต้องพูดมากละ จะวิ่ง อ้าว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  อะไรพี่ เย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันรัวกันเลยเว้ย อะไรพี่ เอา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 สวัสดีไอ้หนู เอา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  อะไร เอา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 ตาบอด เฮ้ย มา มองอะไรพี่ หายแล้วหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอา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 อะไรพี่ เอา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 มันไปหาน้องแล้ว เจริญเลย โอ้ยน้ำแข็งครับผม โอเคครับมันมันอยู่ข้างบนนะทำอะไรไม่ได้ ไป อู้โอ้โอ้จะตายแล้วอู้ เรียกไททันมาเลยครับผม สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ ไอ้ยาลูกซอง โอ้โห เฮ้ยอย่ามายุ่งกับมันนะผม เอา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 แสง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 หนีก่อนครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมันรวมหมัด ไปแล้ว อ้าว ศพใครวะน่ะ อะไร ฮะ อะไรครับ ไม่มีทางหรอก เรียบร้อย นู่นนู่นอยู่นู่น เอ่อ โอ้โหตายแล้ว เฮ้ยไอ้หนู หน้าตาแกเพี้ยนหรือเปล่าน่ะ ขอยิงสักทีหน่อยเถอะ อ้าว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 อะไรครับพี่ อะไร ชนะครับผม ยกที่สามครับผม ก็อันนี้ขอสีขาหน่อยสีฟ้า เสียงเสียง อ้าว สมน้ำหน้า เป็นอะไรไปยังไม่รู้สงสัยวูบมั้งอืม ไอ้ยาตำนานที่มีชีวิต โอ้ ผมไม่รู้ผมจะสู้ตรงไหนได้ <laughs> สวัสดีครับ จริงๆอ้าว โอเคครับผมไปตรงนู้นดีกว่า น่าจะปลอดภัยนะ แต่ถ้าเราไปตรงกลางหรือตรงนู้นเนี่ยมันก็ อันตรายครับผม แต่ถ้าเราอยู่ตรงกลางนี่คืออันตรายครับผม โอเคสมน้ำหน้านะ อีกไม่นานก็แพ้แล้วผม อ่าดูไว้นะ เอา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 อ้าวสมน้ำหน้า ถูกทำลาย โอ้ ซื่อบื้อครับผม ปืน โอ้โห พี่แกเล่นครบครับผม เอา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 มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยที่จริงโล่มันดูดซับได้นะ มาดิ อะไรอู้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  โอ้ แรงเหมือนกันนะว่าไหม เออ เอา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  เฮ้ยเฮ้ยอยู่ เอาดีครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ ยากนะเนี่ย ทุกวันนี้ยาก อืมสไนตัวปัญหาบอกก่อน อืม เออ โหไปไหนเนี่ย มองรอบก่อน โอเคไม่เห็นแล้วผม เอ้าโอ้โอ้โอ้ใจเย็นครับใจเย็น ไงอ่ะ มาแล้ว โอ้ เกือบ ไปแล้ว ว่าไหม เฮ้ย ไอ้หนู ระวัง มันจะยิงแล้ว เอ้า มันยิงเฮ้ย จะ ล่าไหมวะ ยิงมันแล้วผม โอ้โห จะดีใจหรือว่าจะเสียใจเนี่ยฮะ มัน โอเค โอ้โดนลุมครับผม เรียบร้อยครับ โอ้เคลื่อนที่ช้าด้วยเพราะว่า มันเคลื่อนที่ช้านะครับ เอา <laughs> ขาด้วนมั้ง ว่าไหม เอาเอาเอามาแล้วมาแล้ว มันอาจจะดูสตัก ไม่รู้ เรียบร้อยครับ นี่ล่วงมาจากฟ้าเลยครับผม เอ๊ถึงแล้วไอ้ <laughs> หมดเลยเอา กำสนองครับผม ไปครับ โอ้ยิงไม่ถึง ข้างบนอาจจะยิงก็ได้ โอ้โหพี่อะไรวะน่ะ ยิงยิงดิ เฮ้ยเกมอย่ากระตุกเด้ ไปไหนกันหมดเนี่ย ไอ้หยานิวตัน อู้ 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 ทำไมมันบึ้มอ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห กี้มันบึ้ม โอ้โห อะไรวะน่ะ ชีวิต อ้าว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  เอาละเอาละ เริ่มมวย หน้า เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้สมน้ำหน้า เอาเอาเอาโดนยกเอาเอาเอาเป็นปลาหมึกแห้งไว้แล้วมั้ง เอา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 กระตุกกระตุก นี่ เรียบร้อยครับผม เฮ้ยอย่ากระตุกดิโธ่อย่าดิ โหมองหนเหรอ สวัสดีครับ สาวโจกไม่เอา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 ไม่อยากสู้กับแก เฮ้ยฉันไม่อยากสู้กับแกนะ เฮ้ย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 ตัวนี้สำคัญ ไงต้องหนดิ หายเลือดหน่อยสิ ไปไหนอยู่ในรูหนูเหรอไม่มีทางหรอก เรียบร้อยสามโจกอืม ที่จะสู้อ่ะไม่มีทางหรอก เรียบร้อยครับ เฮ้ยย้อนย้อนกลับมาย้อนกลับมาตรงนี้ครับผม ไอ้ไอ้ยาแมงมุม ไม่ทัน ช่างมัน โอ้อัลติเมท โอ้ช่างมันเถอะครับผม ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยผมไม่กล้าจะสู้ครับผม แต่มันก็สู้ง่ายนะเออ แต่มันวิ่งเร็วอ่ะเออ เฮ้ยอะไรมันอ่ะ เอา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  เรียบร้อย หมดแล้วมั้ง โอเคครับหมดแล้วก็นะผม โอเค ผมว่า จบเลยแล้วกันเนาะ ว่าไหม โอเคครับ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ โอ้โห ได้เล่นแค่สามยกนะครับ แต่ว่า ต้องลากอีกยาวเลยครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ